แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
หยุดเถอะครับคุณชาย พอได้แล้วครับคุณชาย การดวลมันจบแล้วนะครับ นี่เขาเสียสติไปแล้วหรือไง เสียสติงั้นเหรอเฮ้อโอเค ไม่เป็นไรละ ปล่อยฉันได้เฮ้อ ชี้
โอ้ย
หมันหน้านักขออีกสักทีเถอะโธ่คุณชายลอยหยุดเถอะครับคุณชาย ถ้าดูดีๆแล้วก็เขากำลังตีไปตรงที่จุดไม่อันตรายมาก ท่าทางที่สงบนิ่งนั่นเหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนกับว่าเขารู้ทุกอย่างอยู่แล้วเลย นี่สอนเทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานให้หน่อยดิ15 วันก่อนการดวลฮะทำหน้าแบบนั้นหมายความว่าไง ฉันไม่ได้ขอให้นายสอนวิธีเป็นขโมยให้สักหน่อย นอกจากการเชื่อมต่อพลังมานาในร่างกายแล้ว มันยังสามารถดูดมานาจากสิ่งรอบข้าง และเปลี่ยนมาเป็นมานาของฉันได้ใช่ไหม นี่คุณชายรู้เรื่องนี้ได้ไงครับ เทคนิคนั่นฉันไม่เคยบอกใครนะ อีกอย่างมันยังไม่สมบูรณ์ด้วย ก็แหม นายจำตอนที่ฉันกล่อมให้นายนอนไม่ได้หรือไง ก็นายดันละเมอพูดออกมาเองอะดิ นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาแถหน้าด้านๆเนี่ย แต่นอกจากตอนละเมอแล้วเขาไม่มีทางรู้เทคนิคนี้แน่ๆ ขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมคงสอนคุณไม่ได้หรอกครับ เพราะเทคนิคนี้น่ะมันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ ถ้าฉันทำให้มันสมบูรณ์ได้แล้วก็นายต้องสอนฉันโอเคไหม ถ้าคุณชายทำแบบนั้นได้จริงแล้วก็ไอ้ท่าทางมั่นใจแบบนั้นมันอะไรกัน เอาล่ะ ฟังนะ มานา heart ของนายจะดูดซับมานาจากภายนอกเข้ามา ผลที่ได้ก็คือ ปุ้ม มันถูกผลักออกไปไงล่ะ ที่ฉันคิดก็คือถ้ามองในมุมของ mana heart มานาภายนอกก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นลองเปลี่ยนวิธีในการดูดซับมันเข้ามาดูไหม มานาภายนอกที่ดูดเข้ามาไม่ต้องเอาไปรวมกับ mana heart แต่ปล่อยให้มันรวมตัวกันแล้วแยกออกไว้ข้างๆ แล้วให้มันหมุนไปรอบๆ mana heart แทน เหมือนเครื่องยนต์เสริมที่อยู่ข้างๆเครื่องยนต์หลักไงล่ะ พวกมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ในเวลาเดียวกันก็แยกออกจากกัน มันก็พอจะเป็นไปได้อยู่นะครับ ว่าแต่ไอ้เครื่องยนต์นี่มันอะไรกัน แล้ว คุณชายไปรู้เรื่องพวกนี้มาได้ไงกันครับเนี่ย อ๋อ ฉันแค่จินตนาการเอาเองอะมันใช้ได้จริงๆเหรอเนี่ย ว้าว ดีใจจังเลย <laughs> ทำหน้าแบบนี้อีกแล้ว ถ้าฟังจากที่เขาพูดมาเขาต้องรู้อะไรแน่ๆ จากนั้นฮาเวียก็สามารถสำเร็จเทคนิควิชาลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานที่เขากังวลมานาน แค่ลองทำครั้งแรกเขาดันสร้างวงแหวนได้ถึง3วงเลยเนี่ยนะ ถ้าฝึกต่อไปเรื่อยๆน่าจะได้สัก 4-5 วง แจ้งเตือนค่าความชื่นชอบของฮาเวียที่มีต่อคุณเพิ่มขึ้นบวก5อ้าวว่าไง สอนเทคนิค mana heart ให้ฉันได้แล้ว ไม่ต้องสอนทั้งหมด เอาแค่ส่วนของการดูดซับก็พอ ดูดมา นารอบๆก็ไม่ต้อง เอาแค่ดูดมานาที่แตะตัวฉันก็พอ คุณชายคาดการไว้แล้ว เพราะงั้นฉันเลยคิดว่าเขาจะต้องเอาชนะอัศวินนอยมันได้แน่ๆ และเขาก็ทำสำเร็จ หยุดได้แล้วลอย พ่อจะไม่ยอมให้ชื่อเสียงของอัศวินต้องเสื่อมเสียไปมากกว่านี้แล้วนะหืม เฮ้อเฮ้อ ท่านกำลังพูดถึงชื่อเสียงของอัศวินอยู่งั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นลองดูใต้ผ้าปูโต๊ะนั่นก่อนสิครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าอัศวินนอยมันสมควรได้รับเกียรตินั้นหรือไม่เฮ้อจดหมายงั้นเหรอ นี่มันอะไรกัน ทอเดสตัวปัญหาที่โกงทรัพย์สินของท่านบารอนไป นั่นเป็นจดหมายที่ไอสารเลวนั่นใช้ติดต่อกับอัศวินนอยมัน สถานการณ์ทั้งหมดของเขตเรา สิ่งที่บารอนชอบและไม่ชอบ วิธีการปลอมแปลงเอกสารที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมด เนื้อหาทั้งหมดอยู่ในจดหมายพวกนั้นหมดแล้วครับ
บ้านะ นี่มันไปเจอจดหมายพวกนั้นได้ไงกันเนี่ย ฉันซ่อนเอาไว้ในกำแพงแล้วนะ
<laughs>
ฮาเวียเจอพวกมันในนิยายไงล่ะ เมื่อคืนฉันเลยให้โพดองแอบไปเอามา
อะไรกัน
อย่างที่คิด ในนิยายเองก็บรรยายไว้ว่าบารอนเป็นคนที่ใจดี มันคงจะเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆ ถ้าเกิดเขาถูกฆ่าในตอนนี้ แต่โทษทีนะ ผู้นำที่ใจดีกับผู้นำที่ดีอ่ะมันต่างกัน
ถ้าท่านบารอนกังวลเกี่ยวกับเรื่องจัดการเขาแล้วก็ผมมีข้อเสนอครับอ่ะงั้นเหรอ ว่ามาสิ ผมจะโยนหนูใส่เขา แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากหนูนั่นแล้วก็ให้เนรเทศเขาออกจากอาณาจักรไปซะ แต่ถ้าเขาไม่เป็นไรแล้วก็แค่ลดตำแหน่งของเขาให้เป็นพลทหารธรรมดาก็พอ และให้โอกาสเขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำผิด อะไรยันหนูเหรอ จะไปหาหนูมาจากไหนเนี่ย ไม่มีทางที่อัศวินนอยมันจะได้รับบาดเจ็บจากหนูหรอก
อ่ะอย่างนั้นเหรอ คิดจะให้โอกาสเขาสำนึกผิดแล้วก็เป็นการลงโทษไปในตัวสินะ
เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก แถมยังเป็นการตักเตือนคนอื่นไปด้วย ดี ถ้าอย่างนั้นเอาตามที่ลูกเสนอได้เลย อัศวินนอยมัน มีอะไรจะโต้แย้งไหม ไม่มีครับ ขอบพระคุณในเมตตาของท่านบารอนครับ
เมตตางั้นเหรอ ถ้าเกิดให้อภัยคนที่ทำผิด แล้วคิดว่าคนอย่างพวกมันจะชดใช้หรือสำนึกผิดจริงๆงั้นเหรอ ไม่มีทางอะ
<laughs> ไอ้พวกโง่นี่ใจอ่อนชะมัด
พวกมันก็จะยิ่งเจ้าเล่ห์มากขึ้น แล้วหาทางเอาเปรียบความใจดีพวกนั้นเนี่ยล่ะ แล้วแกจะต้องเสียใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ บารอนฟอนเทล่า ฉันจะแก้แค้นแกกับไอ้เด็กเปรตนี่ให้ได้
โอ้โห ดีจังเลยนะที่เห็นนายยังยิ้มได้อยู่เนี่ย แต่น่าเสียดายนะ ที่มันจะเป็นรอยยิ้มสุดท้ายของนายอ่ะ ฮะ แกพูดอะไรเนี่ย แกคิดว่าฉันหมายความว่าไงเล่า ไอ้เวรเอ้ยฮึ วิธีขออภัยที่ดีที่สุดเหรอ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยไงล่ะงำฮะ ฮะ เอ๊ะ โอ้ เพ่นก่อนละโว้ย ไม่ เฮ้อ น่าสงสารจังเลยนะ สรุปเนรเทศ
นี่เป็นการแก้ปัญหาให้ไอ้ชั่วนี้ไปให้พ้นจากอาณาจักรนี้แบบถาวร